ดีมุมนี้แหละสามร้อยหกสิบองศามองหน้าเวทีก็ชัดเจน
ทำอะไรพี่
มานี่เลยมานี่เลย
อะไรพี่
เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะวันนี้เน่งเป็นลูกค้าคนแรกของพี่เลยประเดิมให้พี่หน่อยพี่เปิดร้านดื่ม
อ๋อ
เอาไหม
เปิดร้านไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา
เอ้าทำไมไม่เอาอ่ะ
ผมไม่ค่อยดื่ม
มึงอะตัวดื่มเลยเมาตลอด
อืมอันนั้นผมดื่มมาสังคม
แล้วตอนนี้
ตอนนี้สังคมไม่เอาผมแล้วสังคมไม่เอาผมแล้ว
ยังไงอุดหนุนให้พี่หน่อยไปมาแล้ว
พี่ เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
เปิด
เจอเลยโลโก้รถพี่แหน่งคนนี้
เปิดเปิดร้านใหม่ที่ไรทำไมเจอพวกมึงตลอดเลยวะ
เดี๋ยวผมจะขอตรวจสอบพี่หน่อยนะ
ตรวจสอบเรื่องอะไร
พี่ฟอกวะเนี่ยทำไมมีเงินมาเปิดร้านอะไรตลอดตลอดเลย
เปิดแล้วก็ไปรอดไปล่ะ
เดี๋ยวชาบูเดี๋ยวหมาล่าเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เปิด พี่เอาเงินมาจากไหน
ธุรกิจของพี่แม่งโคตรเยอะเลยอะเนี่ย
เปิดเอากระแส เออ
ทำไมชอบเปิดร้านบ่อยๆอ่ะพี่เป็นเพราะอะไรฮะ
แต่ก่อนเนี่ยเคยเปิดใจแล้วมันเจ็บไง บุยบุย เดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟเดี๋ยวฟ้า จะดื่มอะไรบอกพี่ไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวจะเตรียมเครื่องดื่มได้
น้ำฝนต้ม
ไปดื่มที่ไหนมาถามจริงๆหรือว่ามาจ้องมากวนส้นตีนร้านพี่ เอาดีๆนะน้อง
หยอกพี่เล่นนะ
พี่เปิดวันแรกนะเว้ย
อ่า
เออน้องบอล
เดี๋ยวผมขอเป็นพวกถั่วทอดดีกว่าถั่วทอดกินกลับเล่นผมไม่ดื่ม
ถั่วทอด แจ๊ดเอาอะไรดื่มอะไรบอกพี่ไว้ก่อนเลย
ไอ้ไวน์พี่มีไวน์มีมีหลายยี่ห้อใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าถ้าแจ๊ดชอบเอางี้เอาไวน์ซาเบ้าไวน์ซาเบ้า
เอามาที่เลยทิชชู่ด้วย
พี่หยอกเล่นแจ๊ดไวน์แดงนะ
ไวน์แดงแล้วผมไม่ได้สองโต๊ะมีโต๊ะปะเนี่ย
โอเคโอเค
เออ
ไม่ได้จองโต๊ะ
ครับ
โธ่ตายแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็มีทำไมไม่จอง
เบอร์อะไรพี่
โอ้โห พี่ก็ยังไม่ได้ไปโอ้โหเข้ากระทรวงอะไรเลยอะแต่ว่า ร้านเนี่ยไม่ต้องโทรจองน้องบอลนี่ว่างอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
ร้านกูมีโต๊ะเดียว
แล้วก็อีดีพอดีเราสามคนเลยอะ
ก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มไงเรานั่งก่อน
พี่ไอเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างแบบแกงเป็ดแกงไก่อะไรกันอันนั้นเมนูอาหารเมนูกับแก้มเหล้ามีอะไรบ้างพี่
ก็มึงพูดไปแล้วไง
ไม่ไอแกงเป็ดแกงไก่ที่ผมเคยไปกินอะ
ปลาช่อนแปะซะ
ปลาช่อนแปะซะนี่มันร้านอาหารเมนูอาหาร
ออกงั้นมารับผัดไข่อะดิ
ไม่เอาไปกับแก้มหรือกับแก้มเหล้า
ก็น้องไก่แช่เหล้า
ไม่เอาไม่เอา
ใจมึงนี่เด็ดมากเลยนะ
ทำไมอะ
มึงปูให้เขาทั้งที่หน้าเขาไม่ไหวเนี่ย เป็นกูก็ไม่ทำนะมึงอะเป็นตลกคิดอำมหิตมันอำมหิตมากพี่หนุ่ยผมมองพี่ผมรู้แล้วพี่ทั้งง่วงเหนื่อย
ตาพี่ลอยแล้ว
ใช่
มึงเห็นตาขวาพี่ป่ะจะพลิกมาอยู่ตาซ้ายอยู่แล้ว ก็จะรั้นเอากับแก้มไม่ได้เอางี้ วันนี้ถือว่าเปิดร้านวันแรกและน้องสามคนนี้ก็เป็นลูกค้าที่แสนดีตามไปอุดหนุนพี่ตลอดเลย
ทุกที่ใช่ทุกที่ทุกร้าน
เอางี้เปิด member สี่พัน
เฮ้ย
ถ้าเปิด สี่พัน เอาเป็นตั๋วเครื่องบิน
ไปไหนอะ
ไปไม่กลับสองที่นั่ง
ที่ไหนพี่
มันไม่รักพี่หรอก
ผมเข้าใจพี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่วันนี้พิเศษแล้วนะมีนักร้องรับเชิญมาเปิดร้านให้ด้วยนะ
โอ้พี่ วันนี้ผมตั้งใจเนี่ยมาดูน้องเนทโดยเฉพาะ
พี่ยังไม่ได้ไปบอกใครเลยนะ กูก็ไม่ได้ปิดป้ายไม่ได้แชร์โซเชียลเลยด้วยว่าน้องเนทจะมา
เอามีคนบอกปากต่อปากผมสนิทเด็กเสิร์ฟที่นี่แล้วเอวามาด้วยป่ะ
เจ้ อันนั้นมันไมเม็ดเนท
เอาเหรอใครอะ
เนทกาแฟ
อ๋อเนทกาแฟ
นี่
เนทกาแฟ
เนทกาแฟ
อืม
งั้นเอาคาปูชิโน่มาแก้ว เนี่ยเป็นไงไอ้ตู้เนี่ย มันทำผมอีกแล้ว
ชื่อเขาอะเนทกาแฟเขาไม่ได้มาเพื่อมาชงกาแฟ
เออ
นักร้องเสียงดี
เพลงอะไรเพลงอะไรเขาร้องเพลงอะไร
ที่พี่เคยฟังกันนะนะชอบบรรยากาศ ไม่ไล่อะไรพวกเนี้ย
ได้ดื่มกับคนที่รู้ใจสมองเลยแล่นไปไล่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ จะหาเสียงได้ไม่มีเปรียบปานเดี๋ยวมาฟังตัวจริงเสียงจริง
เออพี่มาเลยมาเลย
โอ้โห นี่มากันแค่นี้เหรอคะ
จ้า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 
ทำอะไรคะ
ไปจ้าแม่คำเดียวตั้งแต่
ตัวนี้เขามาสามคน
อ๋อมาสามคน
มาแค่สามคนจ้า
เน็ต
เฮ้ยชอบชอบชอบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดเพลงพิเศษให้ลูกค้าที่มา โต๊ะแรกเลยนะคะ
เป็นหวัดป่ะฮะ
เมื่อคืนหนักไปหน่อยค่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะหนูหนูแห้งมาแต่ว่าตอนนี้หนูซ้ำแล้ว
น้องเนทเขาเก่งอยู่แล้วถึงจะแห้งขนาดไหนเขาก็ร้องเพลงได้
อ่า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 
โอเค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 
เป็นการไล่เสียง มีมีบทกวีก่อนดื่มไหมลูกกดบทกวี
เดี๋ยวไว้พูดพรุ่งนี้ค่ะวันนี้จำไม่ได้
เออแล้วพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวมา
จัดไปเลยจัดไปเลย
เสียงอยู่ใส่เสียง เนี่ย เพลงประจำตำแหน่ง มึงเต้นท่าไหนล่ะลูกหลานเขาจังได้ตี ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไร รวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะสุขได้ไม่มีเปรียบปานอุ้ยผลไม้ร้านชอบ
ผลไม้มาแล้วครับ
แตงโมค่ะ
อ๋อแตงโมครับลองไปด้วยลองไปด้วยครับเดี๋ยวทำให้กินครับ
ฉันโซดาบ้านแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเกรงใจชอบ
เอากี่เอาเท่าไหร่ฮะ
เอาสองค่ะ
อ๋อสอง
ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันนมพรอ่อนลมชมดาวเอาเป็นสี่เอาเป็นสี่เอาเป็นสี่
สี่
เอาเป็นสี่
ได้เลยครับได้เลยครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะลุง
ครับ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนเอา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 เม็ดออกด้วยนะคะ อยากและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนฉันนี่ไม่รัก อันอันอันที่ตกไม่เอานะคะเอาใหม่เลย ไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองเก็บเงินโต๊ะโน้นเลยค่ะ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่เขาดีรำไรลืมดวงหรือไทยสหายสุรา เจอกันใหม่ค่ะลุงขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อให้กิน เซิร์ฟพี่น้องเซิร์ฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่หมดแก้วไม่รักกันเด้อลูกค้า ลุงลุง เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอากี่ไม้หนู
เอาสองค่ะ
สองไม้นะ
เอาสองเอาสองเอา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 ไปสาม
เอาไม้นะ
ลูกค้ามาลูกค้ามา
ในรถของแอลกอฮอล์เที่ยวเล็กยังมาไม่พอเพราะมอแล้วนะเพราะเราหยิบยืด
ท่านสุนทรภูชิตบุรชาอยากยืนอยากและคนอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย
อะไรกันนักหนาเนี่ย เนี่ยนี่มันยังไงเนี่ยผมจ้างคุณมาร้องเพลงดึงแขกร้านผมให้มานั่งในร้านผมนี่ไปร้องไปร้องมาอะไรเนี่ยพาลูกค้าออกนอกร้านมานั่งกินลูกชิ้นกันเนี่ย
ผมมาเที่ยวกับเมียผมพี่เอาไม่ใช่
ไปอันศิลปินซะ
อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย แล้วไอ้นี่มาขายของได้ไงอ่ะ
เอาก็ขายได้นะข้างข้างทางผมขายได้หมด
แล้วคุณมาดึงลูกค้าผมออกไปข้างนอกได้ไง
ผมไม่ได้ดึงลูกค้าคุณออกมาเอง
แล้วอะไรเนี่ยฮะผมเปิดร้านเนี่ยผมเสียค่าชงค่าเช่านะเนี่ย
เอาเรื่องของคุณนี่คุณคุยเขาดิเขามาซื้อผมเอง
แล้วมันยังไงอะร้านพี่อะพี่จ้างถ้าอย่างนี้ไปเก็บตังค์ร้านลูกชิ้นเลยไหมพี่ไม่จ่ายนะ
ลูกค้าหิว
ลูกค้าหิวไหนอะเมื่อกี้เห็นเรียกลูกค้ามาเอาหิวใครหิวกินก่อนอะ มึงกินนะ
ขายยากนะลูกค้าขายจุกกระทูบอะ
ไปบอกเขาทำไมเรา
ลิ้นพันฮะพันกลุ่มกลุ่น
อ๋อ
อ่า
เป็นยังไงเนี่ย
อะไรฮะ
มึงเอาไปเลยไหมจ้างเขาเลยมึงจ่ายตังค์เองเปล่า
เอาผมจะจ้างทำไมเขาซื้อลูกชิ้นผมมันไม่เกี่ยวกับผมนี่พี่เอากี่ไม้อะ
เอางั้นเอาสองไม้แล้วกัน
โอเค สองไม้นะ
น้ำจิ้มหวานนะไม่ชอบกินเผ็ด
อ้าว
อะไรไอ้ กูด่ามึงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมันหลอกกูซื้อลูกชิ้นอีก
นี่เนี่ยไปไปไปคนละเรื่องกันร้านอาหารก็ร้านอาหารไปของผมขายลูกชิ้นก็ร้านผมขายบนถนน
ถนนที่ไหนที่เข้ามาลึกนี่จะถึงนี่เวทีร้านผม
ไปไปว่ามึงหุบปากไปดีกว่าไป ไป
ผมไม่อยากมีเรื่องกับคุณนะแต่ผมต้องคุยกับศิลปินของผม
มึงไม่อยากมีเรื่องแต่กูอยากมี
มันจะมีเรื่องนะพี่
แต่ไม่ใช่วันนี้ไงวันนี้วันนี้ขายลูกชิ้น
อย่าอย่าผมขอร้องนะคนทำมาหากินด้วยกันอย่าอย่าอย่า
อย่าไปหุบปากที่จะแทงแม่งเลยเนี่ย
ไอสัตว์มึงจะมีดแทงกูเหรอ
กูไม่มีมีดไอ้เหี้ยมีแต่ลูกชิ้นเนี่ยแทงมึงตายไหมจ๊ะ ไอ้เหี้ยถ้ามีมีดกูแทงมึงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวคนอย่างมึงอะปากไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
ก็อย่าปากดีดิ
เออมึงปากไปเลย
คุย กู
เออ
แล้วยังไงวันนี้
ไอ้สัตว์อยากเห็นเลือด
เอาเจ๊เหี้ยมาดิ
ไม่ กูอยากเห็นเฉยๆไงไอ้แต่กูเห็นเลือดไม่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
แล้วมึงจะพูดทำไม
ไอ้สัตว์พูดอย่างนี้ไม่ต้องมาทะเลาะกูเลย
เออมึงก็ไม่ต้องมาคุยกับกู
เหี้ย
งั้นวันนี้พี่จ่ายแค่ครึ่งเดียวนะ
ปากดีไอ้สัตว์ไปยิงแม่งนี่ไม่ได้
เอาไอ้สัตว์มึงเอาปืนมาเหรอ
กูไม่มีไงแต่ถ้ามีมีกูยิงแน่แต่กูไม่มี
ปากดีนะตบแม่งเลยไหมไอ้สัตว์
มึงจะตบใคร
ตบมึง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 ไอ้เหี้ย ฮะ
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ